องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า เช่นที่ศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งที่สองนี้ก่อตั้งขึ้นโดยความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ เพื่อลดจำนวนประชากรสุนัขจรจัด ช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่เจ็บป่วย ถูกทำร้าย หรือถูกทอดทิ้ง โดยปัจจุบันสามารถรองรับสุนัขได้กว่า สามร้อย ตัว
เราจะมี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับ แล้วก็อบจ แล้วก็ท้องถิ่นในอำเภออู่ทองครับ เราก็ร่วมมือกัน ทางวิชาการเราก็ขอความร่วมมือทางเกษตร หรือว่ามหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ในกรณีที่สัตว์ป่วยเกินกว่าที่ศักยภาพของศูนย์เรารับได้เนี่ย เราก็จะส่งต่อให้กับเกษตร หรือว่ามหาวิทยาลัยเวสเทิร์นซึ่งอยู่ใกล้ตรงนี้ครับ ไปไปช่วยช่วยดูแลต่อครับ
อุ๊ยดีมากชอบมากเลยเพราะว่า เรามาใช้บริการของเขาทุกปีเราก็จะหอบหมาหอบแมวใส่รถมาฉีดโรคระบาดดีมากไม่มีตอนนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีโรคระบาดแต่ก่อนก็จะเป็นพวกหมาบ้าเนาะแล้วปัจจุบันนี้มันจะเป็นพวกหัดหมาหัดแมวอันนี้ลดไปพี่ว่าช่วยลดไปได้เยอะ
หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของศูนย์พักพิงแห่งที่สอง คือมาตรฐานการบริการด้านสัตวแพทย์ที่ได้รับการยกระดับด้วยความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ซึ่งมุ่งเน้นการรักษาและการวินิจฉัยโรคขั้นสูง ผ่าตัดทำหมันสุนัข รักษาอาการป่วย ตลอดจนฉีดวัคซีนป้องกันโรค ให้ยาถ่ายพยาธิ
คือเทศบาลตำบลจระเข้สามพันเนี่ยค่ะในจังหวัดสุพรรณบุรีอะค่ะเป็นที่แรกอะค่ะที่จัดทำ พื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าค่ะเราก็จะรับสุนัขจรจัดนะคะทั้งอำเภออู่ทองนะคะเทศบาลแต่ละที่อะค่ะก็จะประสานนำตัวของสุนัขจรจัดอะค่ะมาไว้ที่ศูนย์ทางเราอะค่ะก็จะทำการทำหมันให้วัคซีนแล้วก็เลี้ยงดูสุนัขตัวนั้นนะคะจนกว่าจะสิ้นอายุขัยหรือมีคนมารับไปเลี้ยงต่อ
ศูนย์พักพิงนี้ยังช่วยประชาสัมพันธ์หาบ้านที่ต้องการรับเลี้ยงสุนัขต่อ เปิดให้ผู้ที่สนใจจะรับเลี้ยงสุนัขสามารถเข้ามาเยี่ยมชมและเลือกสุนัขที่ต้องการอุปการะได้ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้
ใครใครรักใครชอบตัวไหนก็มาดูไปแล้วก็พอถึงเวลาก็ให้เอามาทำหมันให้เอามาฉีดวัคซีน
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับได้รับมอบหมายให้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่นของประเทศไทยโดยสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่นเช่นการก่อสร้างสถานสงเคราะห์สัตว์ วัสดุหรืออุปกรณ์ ค่ายาและเวชภัณฑ์และการทำหมันสัตว์ครับรวมทั้งบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย
ศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งที่ สอง นับเป็นตัวอย่างการบริหารจัดการสวัสดิภาพสัตว์ที่ก้าวหน้า โดยผสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อใช้ทรัพยากรและองค์ความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกระดับการดูแลสัตว์จรจัดจากการกักกัน ไปสู่การบำบัดรักษาและการฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยมีเป้าหมายสุดท้าย คือจัดการปัญหาอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย